สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวโช้ค kyb หรือชื่อเรียกเต็มๆคือคายาบ้า ใส่กับเวฟ ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นโช้ค เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับบรรทุกหนัก หนึบหนึบหนึบกว่าโช้คเดิมเยอะเลย ตรงนี้มีตัวปรับระดับอยู่ มีตัวกันโช้คคอน มีปลอกหุ้มแกนมาด้วย ตัวโช้คด้านล่าง ไม่ต้องปาดบังโซ่นะครับ แต่ด้านบนสปริงค่อนข้างจะใหญ่หน่อย ต้องปาดต้องปาดแฟริ่งชุดสีนิดนึงกับบางคนในชิ้นดำนิดนึง ประมาณมิลสองมิล ฟีลลิ่งการใช้ก็ในเมืองค่อนข้างที่จะใช้ดีเลย มันไม่ดังปักหรือกระแทกแรงๆเหมือนโช้คเหมือนโช้คเดิม โช้คเดิมมันจะมีเสียงปักเวลาแบบตกหลุมแรงๆหรือขึ้นลูกระนาด อันนี้ก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยสีของโช้คมีสีดำกับสีแดง ราคาอยู่ที่พันห้าร้อยถึงพันหกแล้วแต่ร้าน แต่ผมสั่งจากลาซาด้ามา แล้วก็ใส่เอง โดยรวมก็มีประมาณนี้ครับ รีวิวโช้คคายาบ้า kyb ยี่ห้อ รุ่น heavy duty